สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Yahoo Fit Indie นะครับ วันนี้เราจะมา เล่น กล้ามกัน หลังจากที่ไม่ได้เล่นประมาณ 4 อาทิตย์เต็มๆนะครับ เท่ากับเดือนหนึ่งนะครับ เท่ากับเดือนหนึ่งเต็ม ก็วันนี้ว่าจะมา burn ซะหน่อย เอากล้ามแขน 3 ท่านะครับ 3 ท่าวันนี้ 3 ท่าเราจะมาเล่น หลังจากติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ด้วยหน้าที่การงานของเรานะครับ เป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่นนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆเล่นถ้าเล่นไม่เต็มที่เรามันก็แบบยังไงไม่รู้นะครับ มันรู้สึกแบบ ไม่เหมือนที่ทำนะครับ มันต้องได้เล่นแบบเต็มที่หาเวลามาเล่นแบบเต็มที่นะครับ นี่วันนี้เราจะมาเล่น3ท่านะครับ3ท่าก็อยู่กับที่ดัมเบลอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่เดิม วันนี้ผู้ช่วยเราไปโรงเรียนนะครับ วันนี้ผู้ช่วยเราไปโรงเรียนไม่มี วันนี้ไม่มีผู้ช่วย เราก็มาเล่นแบบเบาๆกันก่อน เล่นแบบดัมเบลกล้ามแขนนะครับ เอาดัมเบลคู่ กับวิดพื้น แล้วก็ดึง โหนบาร์นะครับ ต้องทำให้ล้า วันนี้ต้องทำให้ล้าไปเลยนะครับ เอาแบบให้มันได้ไปเลยนะครับ เพราะว่านานเราไม่ได้เล่น เราต้องมา burn ใหม่ burn ให้มันกล้ามเนื้อมันพองนะครับ ให้กล้ามเนื้อเรามันพองขึ้น ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเล่นนิดๆหน่อยๆ กลับมาบ้านอย่างนี้ กลับมาบ้านทุ่มสองทุ่มอย่างนี้ครับ เล่นก็ประมาณ20นาที30นาทีถึงชั่วโมงชั่วโมงคงไม่ถึงนะครับ เพราะว่า ก็ฝ่ายจะนอนก็ประมาณ3-4 ทุ่มมันก็ นี่เข้าไปแล้วดึกเข้าไปแล้วครับ มันต้องรีบนอน เราตื่นแต่เช้าอย่างเงี้ยครับ ตื่นแต่เช้าด้วยหน้าที่การงานเรา เราจะเล่นแบบ เล่นเอากล้ามเนื้อ เอาแบบความแข็งแรงนะครับ เอาความแข็งแรง แต่จะไปแข่งกับใครนี่คงแข่งไม่ได้ครับ ต้องแข่งกับใจตัวเองนะครับ มันมีบางครั้งก็มีขี้เกียจบ้างครับ แต่ว่าเราต้องแข่งกับใจตัวเอง จาก4 อาทิตย์ไม่ได้เล่น มันก็รู้สึกหงุดหงิดไปบ้างนะครับ แบบเรา หงุดหงิดขี้เกียจไม่เหมือนเราเล่นเล่นทุกวันเล่นอัดอัดอัดทุกวันเราได้เวลาเล่นถึงประมาณ สัก ครึ่งชั่วโมง ยันชั่วโมงหนึ่งมันก็ยังดีนะครับ ได้เล่นสักประมาณ4-5ท่าอย่างเงี้ยครับ เราไม่ต้องเล่นท่าหนักต้องจากท่ายากไล่มาหาท่าไม่ยากครับ วันนี้เราจะมาเริ่ม เล่นกล้ามหลังก่อนนะครับ เอาให้ได้กล้ามหลังท่าแรกนะครับ ท่าแรกของเราจะมา burn ที่กล้ามหลัง เอาใช้โต๊ะค้ำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยกตัวยืดอกขึ้นนะครับ เราจะมาเล่นท่านี้กันต่อนะครับ ไปครับ จะเอาวันนี้จะเอาให้ล้าเลยนะครับ ล้าแต่ละท่าต้องล้านะครับ ต้องแบบ ยันแบบ เราไม่ต้องเล่นหลายเซตแต่เอาให้กล้ามเนื้อเราล้านะครับ อย่างน้อยก็ประมาณ 3-4 เซตแหละครับอ่ะ โอเคนะครับท่าแรก จัดไป สถานที่ที่อยู่ในสวนก็กลายเป็น เด็ก เอามาเล่นนี่แล้วครับเห็นไหมครับ ดูจากที่ ผู้ช่วยเราแล้วครับ <laughs> ผู้ช่วยเด็กเรามานั่งล้อมวงกันเล่นเกมครับ <laughs> เล่นเกมก็ เอาหา อะไรในสวนนี่แหละครับเด็ก เราก็พอดีเลยนะครับ จากเด็กเอามาทำแล้วก็ ตัวนี้ <laughs> แท่งแผ่นปูนเนี่ยแผ่นหินเนี่ย2แผ่นพอดีแล้ว เอามาไว้ยก เล่น บาร์กำลังทำครับ เราเป็นช่างเราก็ต้องทำ <laughs> ช่าง ตอนนี้ผมกำลังเชื่อมอยู่ครับขึ้นโครงอยู่ขึ้นโครงจะทำเป็นบาร์คู่แล้วก็โหนอย่างนี้ครับ เอาหน้าท้องเราด้วยแล้วก็ทำเป็นบาร์โหนเครื่องนึงจะเล่นได้อยู่ประมาณ 2-3 ท่านะครับ3ท่าจะทำพยายามทำ มาแบบ เอาไว้ในสวนเพื่อแบบไม่ต้องให้โหนแบบดึงบาร์แบบราวเฉียงอย่างเงี้ยถ้าราวเฉียงเงี้ย มันดึงยากนิดนึงครับมันจะกินข้างนึง ท่าแรกเราไม่คุยมากนะครับท่าแรกไปเลยครับ ไปผมลืมบอกไปอีกครั้งนะครับ ก่อนจะท่าแรกเราต้องวอร์มก่อนนะครับไม่ใช่ไม่วอร์มนะอันนี้ผมก็วอร์มมาเสร็จแล้วแต่ผมจะ วอร์มให้ดูอีกครั้งนะครับ วอร์มไม่ต้องเอาท่ายากท่าธรรมดาครับ แต่ไม่ต้อง วอร์มยืดกล้ามเนื้อเราไม่ยืดแบบ นี้นะครับเราไม่ได้อยู่ที่นะครับ ดึงขึ้นมาด้วย ข้างละ10ก็พอนะครับ ก่อนเราจะเล่นเราไม่ยืดอยู่กับที่นะครับเราจะ ทำให้เส้นมันยืดด้วยครับ ยืด เราจะเล่นส่วนไหนเราก็ต้องวอร์มส่วนนั้นนะครับวอร์มให้ได้นะครับ เพื่อลดความบาดเจ็บนะครับลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับ เราก็จะก้มนะครับ วันแรกนะครับแต่งตัวไม่สุภาพเท่าไหร่แล้ว <laughs> โทษทีนะครับ เราก็จะวอร์ม เราก็ยืดไปสัก10 ครั้งนะครับท่าเมื่อกี้นะ นี่ก็ตบข้างหลังนะครับ ท่านี้เราก็ยืดกล้ามแขนนะครับ กล้ามแขน หลังแขนพอเวลาเราเล่นบาร์อย่างเงี้ยครับดึงอย่างเงี้ย วอร์มเป็นท่าวอร์มที่ดีที่สุดนะครับยืดกล้ามแขนด้วยนะครับ ครับผมทีนี้เราก็มาเริ่มท่าที่1เลยนะครับ ไปเลยครับ ท่าแรกเราก็ต้องเอาให้ล้าเลยนะครับ อากาศดีมากครับในสวน ยืดอกขึ้นนะครับห้ามช่วยนะครับ ท่าแรกเราก็ต้องเอาให้ล้าเลยครับ วันแรกของการออกกำลังกายนะครับเหมือนวันแรกนะครับ จากทำไม่ได้เดือนกว่าๆแล้วมาหยุดอีกเดือนนึงแล้ว เราต้องเอาใหม่นะครับ เก่งไว้แล้วยืดอกครับลง ห้ามเอาขาช่วยนะครับ มันจะได้ส่วนหลังนะครับ ส่วนหลังแล้วก็ส่วนหน้าได้หมดเลยนะครับ เราจะมาท่าสองนะครับวิดพื้นเลยครับ ผมจะเริ่มจากท่าหนักๆมาไล่ท่าจากหนักหนักลงมาเบานะครับเอาวันนี้เราจะเอาสามท่าแค่สามท่านะครับ ท่านี้นะครับตั้งแต่หยุดไปเนี่ย ไม่ได้เล่นสักวันเลยนะครับท่าวิดพื้นแบบ เอาให้มันลงสุดแอนเราต้องหาที่มาลองนะครับ เราต้องหาที่แบบ ให้มันลงให้สุดนะครับ ให้หน้าอกเราลงให้สุดให้ยืดแล้วให้กล้ามเนื้อข้างหลังนะครับกล้ามข้างหลังเนี่ยลง ให้มันได้มากที่สุดนะครับ ถ้าอย่างนี้เล่นสัก วันนี้ผมจะขอเล่นแบบจนเอาไม่ขึ้นนะครับ ครับลองไปดู ครั้งแรกก็ได้แค่11ครั้งนะ เราอย่าไปโหมให้มากนะครับ เอาแค่ กล้ามเนื้อเราไม่ไหวก็พอแล้วนะครับกล้ามเนื้อเราให้มันแบบ ต้องเผื่อการบาดเจ็บด้วยนะครับ อย่าเอาแบบหมดแล้วหมดเลยนะครับเอาแบบเผื่อกล้ามเนื้อเราด้วยเผื่อลงเผื่อขึ้นเผื่อขาดเผื่อเกินนะครับ เราก็ต่อเลยครับไป เก่งกระบะหลังไว้นะครับสะบะหลังไว้นะครับ ยกขึ้น ครับผมไม่ไหวห้ามฝืนนะครับ เผื่อเกินเผื่อขาดเหมือนที่ว่านะครับ ได้มากได้น้อยเราไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเราทำอย่างนี้มันลงสุดอยู่แล้ว กล้ามเนื้อหลังบ่าไหล่เราอะทำงานหนักอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นให้มันได้มากเท่า ไม่จำเป็นต้องให้มากนะครับ ขอแค่ถูกวิธีกล้ามเนื้อเราได้แน่นอนครับ ต่อครับ ผม ก็หมดจริงๆนะครับกล้าม หมดแรงไปแล้ว ท่าที่3เราจะไปโหนบาร์นะครับโหนบาร์กันนะครับ เริ่มเล่น เนื้อมันก็เริ่มพองขึ้นแล้วเห็นไหมครับ กล้ามเนื้อมันพอง จากเสื้อไม่แน่นมันก็เริ่มกลายเป็นแน่นแล้ว เห็นไหมครับกล้ามเนื้อมันพอง ถ้าเราได้เล่นทุกวันเนี่ย สุขภาพดีแน่นอนครับ อยากเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ หันมาเล่นอะไรก็ได้นะครับที่เราชอบคิดว่าเราชอบ เราเล่นได้เราเล่นแล้วไม่เจ็บตัว แค่คำว่าชอบก็โอเคแล้วครับ หัวใจเราจะอยู่กับมัน มันจะทำให้เราแบบไม่ฝืนไม่ฝืนว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราชอบอะไรเราทำทุกวันเนี่ยได้แน่ครับ เหมือนอย่างผมเนี่ย ขาดไปเป็น4 อาทิตย์แล้วครับด้วยหน้าที่การงาน ไปนู่นไปนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาครับมีแต่ว่า กลับมาถึงบ้านก็สองทุ่ม 3 ทุ่มต้องหากับข้าวหาอะไรกินเองแบบเนี้ย เราออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเรามีอะไรเราก็ออกไปเงี้ย เรามีอิฐมีปูน เพราะว่าเราเล่นพวกหน้ากล้ามพวกอะไรอยู่แล้วครับกล้ามเนื้อ โฟกัสที่กล้ามเนื้ออย่างเดียว เราไม่ได้วิ่งแบบ ตั้งแต่ก่อนผมก็ชอบวิ่งเหมือนกันนะครับวิ่งไปมันก็โอเคเว้ยมันได้เพื่อน ได้อะไรเยอะแยะ แต่วิ่งไปวิ่งมาแล้วข้อขาข้อพวกอะไรอย่างเงี้ยครับรับการกระแทกไม่ไหว มันเริ่มเจ็บผมก็เลยหา กีฬาที่ชอบเปิดดูใน YouTube แบบเปิดดูปั๊บ เจอมันไม่ได้ใช้อะไรมากมายใช้แต่กล้ามเนื้อเราก็ต้องการกล้ามเนื้ออยู่แล้ว อยากได้กล้ามแขนใหญ่ๆอยากได้หน้าอกที่ใหญ่ แต่ต้องทำให้ถูกวิธีนะครับต้องดู YouTube ทาง YouTube ส่วนมากผมจะชอบดูพวก กล้ามพวก กล้ามพวกไอ ในช่องพวกเนฟิตมากกว่าครับ สอนดีแล้วก็ แบบ ตรงจุดโฟกัสได้ดีมากกว่าครับได้ดีมากครับ เอาอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ จะได้กี่ครั้ง มาเลยครับ โอเคครับ เราไปท่าที่3กันเลยครับ ครับผมท่าต่อไปเรามาโหนบาร์นะครับดูบาร์ข้างบนนะครับ จะดูจะเชิดมันเป็นโรงรถนะครับ ตอนนี้เรามีอะไรเราก็ใช้ก่อนนะครับ ดูครับบาร์ คานมันจะเชิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เปลี่ยนสลับข้างเอา ฝั่งนู้นเท่าไหร่ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับฝั่งนู้น5ฝั่งนู้น8ฝั่งนี้8ฝั่งนู้น10ฝั่งนี้10นะครับ จับปลาจะอยู่ระหว่างไหล่สองข้างครับ เปลี่ยนข้างนะครับ เพราะว่าเราไม่เสมอ ครับผมท่าที่สามก็ จบลงไปแล้วนะครับ ดึงไม่เยอะหรอกครับแต่ผมดึงอยู่ประมาณ5เซต 4-5 เซต เซตละ8ครั้ง5ครั้งมั่ง5ครั้งเหมือนรอบที่แล้วนะ5ครั้งครับ ไม่ได้นี่นาน5ครั้ง5ครั้งก็ถือว่านี่แล้วนะครับ ว่าโอเคขึ้นสุดลงสุดนะครับ เราทำถึงเราทำน้อยเราทำเยอะครั้งทำประมาณ สัก 4-5 เซตเงี้ยครับ 4-5 เซต6เซต แล้วแต่กล้ามเนื้อเอาให้กล้ามเนื้อเราล้านะครับ ทำไปเมื่อกี้นี่ผมก็ทำ5เซตนะครับเซตละ5ครั้ง5ครั้ง ก็โอ้ล้าแล้วครับแขนก็ล้าดูมันพองขึ้นมาครับ ดูพองขึ้นมา หยุดไป 4 อาทิตย์ มาทำต่อก็บางครั้ง เริ่มต้นก็ถือว่าง่ายนะครับแต่พอเวลามันล้าแล้ว หนักเอาการเหมือนกัน จากวันนี้ปุ๊บ วันข้างหน้าเราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้พอดี พื้นที่มันไม่เหมาะนะครับ ผมว่าจะ ดึงบาร์เนี่ยต้องใส่น้ำหนักถ้าเราดึงได้เราต้องเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกนะครับ ผมมีหินอยู่ก้อนหนึ่งแบบก็ หนักเหมือนกันเราเริ่มจากเบาๆขึ้นไปหาหนักเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ระดับเรื่อยๆนะครับ พัฒนามันจะได้พัฒนากล้ามเนื้อเราพัฒนา พรุ่งนี้เราจะมาเอาหน้าอกนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องออกกันหน่อย ตั้งแต่ก่อนก็ยกเหมือนกันนะ ตั้งแต่หยุดไปก็ยกเหมือนกันยกแก้ว ครับผม ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ หันมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับ การ กีฬาอะไรก็ได้ที่แบบที่เราชื่นชอบนะครับแนะนำให้เล่นนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราจะได้แข็งแรง ทำมั่งเล่นมั่งทำมั่งเล่นมั่งเงี้ยครับ เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเราเองดีกว่าแข่งกับใจตัวเองนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วนะครับอย่าลืมติดตามนะครับช่อง Yahoo Fit Indie นะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ มีอะไรที่แบบดีๆแนะนำผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันอีกนะครับอย่าลืมนะครับแต่อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ